ทุกคนรู้เปล่าวันนี้เรามาเล่นเกมอะไร คุณดูเกมที่เลนเล่นสิ <laughs> คุณดูเกมที่เลนเล่นสิ เลนเล่นเกมอะไรอ่ะ <laughs> วันนี้ค่ะทุกคนเรามาเล่น Poppy Playtime <laughs> ไม่ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง คือเรามีข้อตกลงกันนะคะว่า เมื่อทุกคนเมื่อเลนกรีดนั้น <laughs> เมื่อเลนกรีดนั้นทุกคนต้องปิดหูนะคะ <laughs> เตือนไว้ก่อนนะคะว่าเกม Poppy Playtime นะคะเป็นเกมเหมือนตุ๊กตาผีสิง ซึ่งเราต้อง เอ่อ survival ตาม กำหนดให้นะคะ คือต้องเอ่อทำ puzzle ทำทุกอย่างอะตอนคือต้องทำทุกอย่างเออไปเราเริ่มเกมกันดีกว่า <laughs> เอ่อ chapter หนึ่งอ่าการก่อที่แสนรัดแน่น พวกเรานั้นเล่นเป็นพนักงานคนเก่าที่เคยทำงานที่นี่ ในที่สุดคุณก็ได้กลับมาที่โรงงานแห่งนี้ หลังจากหายไปนานนับหลายปี แต่กลับเป็นกลับกลายเป็นว่าทุกคนที่คุณเคยร่วมทำงานด้วย นั้นกลับหายไปหมดเลย <laughs> ข้าจะรอดูเจ้ากรีดนะ ได้เลยเซตจัง เซตจังต้องอยู่เป็นเพื่อนเรานะเซตจัง เซตจัง เกม Poppy Playtime ไหนดูซิมันน่ากลัวตามคำล่ำลือจริงเปล่า เออ ต้องดู นี่คือสิ่งที่คุณจะได้
You are about to see
เจอ
the most incredible doll
ที่ ช่างหน้า
ever invented.
เออพิศวงเขาเธอเธอชื่อว่าก๊อปปี้
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
นี่คือตุ๊กตา ที่มีความ ฉลาดที่สุดที่เราเคยมีมา
A little girl can talk to her.
นี่คือเด็กสาวที่ สามารถ พูด
Poppy gives her answers.
และป๊อปปี้ก็จะให้
She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
ให้คำ ตอบ ป๊อปปี้นี้สามารถคุยกับพวกเรา ได้
Hard to believe? Just watch.
เชื่อยากเหรอ ก็ดูสิ
Poppy Playtime!
Poppy Playtime
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
ป๊อปปี้ น่ะเป็นเด็กสาวที่ช่างน่า รัก และป๊อปปี้น่ะ
Hi,
ช่างวิเศษ
my name is Poppy.
สวัสดีนะ ฉันชื่อป๊อปปี้
I love you.
ฉันรัก เธอ
Can you help me polish my
เธอช่วยเอ่อแต่งเติมรองเท้าฉันหน่อยได้ไหม
shoes? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
เหมือนกับ เด็กสาวจริงๆเลย
Perfect! Thank you.
สุดยอดไปเลยขอบคุณ นะ
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it.
ผมเธอช่างสกปรก นั้น
And smells just like a poppy flower.
แล้วก็ skin ของเธอน่ะเหมือน
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
ดอกไม้ป๊อปปี้ เลย
I'm a real girl.
ฉันน่ะเป็นผู้หญิงจริงๆ
Just like you.
ฉันรักเธอ
What's the time?
นี่คือเวลาอะไร Playtime ยังไงล่ะ
If you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
ตายแล้วชีวิต ฉัน
is now offering factory tours at just two ninety-nine a person.
โอ้โห
An entire hour in the most magical toy factory on earth.
โรงทำตุ๊กตา โอ้ my god
What are you waiting for?
พระ เจ้า
Come visit the factory. We can't.
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอี อะไรอ่ะตะกี้อะไรอ่ะ เหมือนตุ๊กตาโดนควักออกมาเหรอ Poppy Playtime ทุกคนต่างคิดว่าเอ่อพวก staff นั้นหายไปนับสิบปีเข้าแล้ว แต่ว่าพวกเรายังอยู่ที่นี่ในดอกไม้นี้ เอ๊ะ ยินดีต้อนรับ เลนจะอยู่ยังไงวะทุกคนเลนกลัวเหลือเกิน โอเค ไหนดูสิ
Hi,
สวัสดี
my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
ฉันชื่อลีดพี แอร์ และฉันอะ คือหัวหน้าของ ที่บริษัทแห่งนี้
Toy Factory. If you're seeing this,
ถ้าเธอได้ยินนี้
then you're trespassing.
เธอน่ะกำลังบุกรุกนะ
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
ใช่ แล้ว พวก เราอยู่ในลูปน่ะ เล่นเทปลูปอยู่
So, trespasser,
เพราะ ฉะนั้น
just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent childcare, we also pride ourselves on our security.
ผู้บุกรุก ถ้าเธอคิดจะระวังแล้วก็ อุ้ยอ่าน ไม่ทัน
For example,
พวกเราถ้าเธอมั่นใจใน
this facility is full of hidden motion triggers, which,
กับบริษัท นี้เราก็มั่นใจ ในความปลอดภัยของที่นี่เหมือน กัน
once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system.
ไอ้ เทม aspect
No spoilers.
ไม่ spoil นะ
So,
เพราะฉะนั้น
you've got my warning. It's not too late to turn around.
ฉันเตือน แกแล้วนะ นี่คือเวลาที่แกจะได้กลับไสหัวออกไป
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
ไม่ว่าแกพวกแกทำอะไรก็ตามก็มันไม่คุ้มหรอกนะ <laughs> คือกูอยากมาเหรอ ต้องใส่รหัสเหรอ อ๋ออ๋อไอสีรถไฟนั่นป่ะ ที่เลนเห็นอะแป๊บนึง <laughs> นี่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 อ่า เขียวพูเหลืองแดง เขียวพูเหลืองแดงไปไปไปเขียว เขียว เดี๋ยว เขียว พู เหลือง แดง อ่า โอเค เทปเทปเทป ก็ใส่ในนี้แน่เลย อ่า Playtime Backpack อ่า ที่เอื้อมจับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ตรึง เอ่อ สายรัดเนี่ยไว้ แล้วก็ เอ่อ ยึด แล้วก็จับสองอย่าง <laughs> จับ trigger นี้ไว้ Pull trigger to fire แล้วก็ pull trigger to retract hold the grip ก็คือ กดค้างเพื่อเอื้อมจับ อะไรอย่างนี้ได้ Do not fire at coworker ไม่นั้นตายได้ <laughs> หัวขาดเลยเหรอ Wire conductive are used for rewinding เส้น เอ่อ เส้นลวดนั้นแข็งแรงพอที่จะไปไหนมาไหนได้สินะ นี่เวลาอะไร Playtime ยังไงล่ะ <laughs> อันนี้ใช่ไหม โอเค เอ่อ กดคลิกซ้าย เอาเว้ย อ๋อ กดค้างเพื่อ อ๋อ โอเค มันก็จะดึงอย่างนี้ได้สินะ อ่า I see I see คือฉันดึงเก้าอี้มาหมดเลย <laughs> ได้จริงก็ปะอืมดึงให้หมด อืมอืมไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอกป๊อปปี้หรอกป๊อปปี้ไม่กลัว ไม่กลัว อืมนี่แน่นี่แน่ไม่กลัว อืมลงไม่หมด ลงไม่หมด อืมไม่กลัว กูไม่กลัว อืมเอาไง เล่นว่านะ <laughs> เล่นลากเก้าอี้ไปด้วยดีกว่า Mister Chair มิสเอ่อ Mister Chair ไปกับเลนหน่อย คุณเก้าอี้ทำไมคุณเก้าอี้ไม่มากับเลนอะคะ คุณเก้าอี้ <laughs> คุณเก้าอี้ค่ะ เออ คุณเก้าอี้ทำดีค่ะ เอาคุณเก้าอี้มาก่อน คุณเก้าอี้ โอเค คุณเก้าอี้ เอาคุณเก้าอี้มาก่อน คุณเก้าอี้ครับ มากับหนูหน่อย คุณเก้าอี้ คุณ <laughs> คุณเก้าอี้ครับมากับหนูได้ค่ะ คุณเก้าอี้ คุณเก้าอี้ อ่ามาอยู่ตรงนี้นะคุณเก้าอี้ Mister Chair โอเค อยู่กับหนูนะคะ <laughs> โอเค ปึ๊บ กดค้าง ใช่ไหม ใช่ไหม คุณเก้าอี้ค่ะกลับมาเถอะค่ะคุณเก้าอี้ คุณเก้าอี้ เราไปกันเถอะคุณเก้าอี้คุณเก้าอี้ เราไม่อยู่แล้วที่นี่เรากลับกันเถอะหา coworker อะไรกันอะไร้สาระสิ้นดี คุณเก้าอี้คุณเก้าอี้ครับมานี่มา มาอยู่กับหนูก่อนคุณเก้าอี้ คุณเก้าอี้มาอยู่กับหนูก่อนหนูไม่มีเพื่อนคุยด้วยหนูก็ต้องมีคุณเก้าอี้แหละ ไฮไฟได้ไหมวะไฮไฟ ไฮไฟครับไฮไฟนี่แน่ไฮไฟไฮไฟแปะมือ แปะมือ แปะมือ เออแปะตูดแม่งเลยนี่แน่แปะตูด ฮึบ เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อ๋อให้กุญแจเหรอ เออ เอ๊ะ ค่ะประตูนี้จริงด้วย Strawberry โอเค โอเค อ๋อ อ๋อโอ้ อะไรเนี่ย ไอ้ยคุณไดโนเสาร์คอขาด แต่ทำไมมันมีเลือดด้วยอ่ะ อ๋อ ตรงนี้แน่เลย โอเค อ่าใช้มือสินะ โอเค เอ๊ะ อ๋อมีตรงนี้อีกโอเคโอเคโอเค ปึ๊บอ่า โอเค ทุกคนเห็นอะไรผิดปกติไหม ทุกคนเห็นอะไรผิดปกติไหม ตัวใหญ่หายอะ ฮักกี้ ฮักกี้ฮักกี้ ฮักกี้ฮักกี้ฮักกี้นะ ฮักกี้ฮักกี้เถอะนะ Make a friend ทำ make friend เข้าไว้นะ กูอยาก ฉันเห็นแขนตรงนั้นนะ ฮักกี้ ฮักกี้ฉันเห็นแขนตรงนั้นนะเออ ฮักกี้ อะไรกันเนี่ย แทนที่อืมแทนที่จะมาทายฉันตรงๆนี่เจ้ากับสไลด์หนอเข้าไปหาห้องศูนย์ห้างั้นเหรอ ฮักกี้ ทำไมเธอไม่เข้า มาคุยกับฉันตรงๆล่ะ ฮักกี้ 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 ทำไมเธอไม่มาคุยกับฉันตรงๆล่ะฮักกี้ ฮักกี้ เธอมาคุยกับฉันตรงๆได้นะฮักกี้ไม่มีไฟฉายเลยหรอว่ามันมืดมากเลยอะ โอเคไปก็ได้วะ เอ๊ะเราได้อะไรมา อะไรอะ ฟิวเหรอเราได้ฟิวส์มาฮัชเชิร์ตโอเคโรยตัวลงมา เอ่อ อ๋ออันนี้เลื่อนได้ปึ๊บเลื่อนมาก่อน ปึ๊บ จึ๊บ โอเคอ่าทางไปต่ออ๋อโอเค โอเคเลย แสดงว่าเทปต้องอยู่แถวนี้ อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคเจอแล้ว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  ใส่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 ปึ๊บ ทีวี
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
ริช ทำไมต้องเอ่อเก็บพวก
I don't know.
Huggy Box ไว้ด้วย
I couldn't tell you.
ไม่รู้เหมือนกันนะ
Remember when maintenance last did a sweep of this place?
แต่ล่าสุดที่ฉันเก็บไว้ก็เมื่อนานมานี้
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Right.
ใช่
I get it. It's a nice program and all, on brand, but Uh, it's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it because we can't find stupid Huggy boxes.
Rich.
<sighs> You're right. You're right. It's, it's for the orphans. I just wish there were less boxes. Anything less would be more habitable. Is, is that even a word? Habitable.
Habitable ก็คือพวก Huggy Box เนี่ย ต้องเอาไปให้พวกเราเด็ก orphan เหรอ ซึ่งตอนเนี้ย Huggy Box ไม่รู้อยู่ที่ไหน ก็คือตามหา Huggy Box ไม่เจอ อาจโดนดุได้ เพราะว่าเพราะว่า Huggy Box พวกนี้จะส่งให้ไปสถานที่รับเลี้ยงเด็กสินะ เออเราต้องหาฟิวใช่ไหมเราหาฟิวอ๋อ ต้องเอาเครนไปหยิบอันนั้นแน่เลย เพราะฉะนั้น <laughs> เห็นฟิวเลย เราต้องเก็บฟิวทั้งสี่อัน แล้วเราก็ต้องไปใส่สินะ โอเค โอเค จิบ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 ใส่ใส่ฟิวแดง น้ำเงิน เหลือง เขียว อ่าเอามือแดง มือแดง มือแดง มือแดงอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ย มาแล้ว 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 เอ๊ะอ๋อเอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โอ้เอามาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ ขอบคุณนะ เอ๊ะ <laughs> ได้มาแล้วอีกมือหนึ่งอุ้ยทำไม เออ เอ๊ะแท็กมือ <laughs> โปรดระวัง อย่าเข้าไปข้างใน แต่ก็ต้องเข้าแล้วนะ ชึบเอาไหลมาทางไหนมาอ่าโอเค แล้วเราก็ แล้วเราก็ ฮึบ ฮึบ อ่าตกใจหมด โอเคพาไปไหนอ่ะพาไปไหนอ่ะพาไปไหนก่อนพาไม่ได้พาไปหาผีใช่ไหมเอ๊ะ อะไรอ่ะตกใจหมดแม่งวู้ เอ๊ะ Make a friend โซน make a friend สินะ แล้วของพวกนี้ ที่ใส่ ที่ใส่ตุ๊กตาเหรอ For nearly today every playtime will sold on the market on this day อ๋อ ก็คือใช้ ก็คือ เครื่องพวกนี้เป็นเครื่องที่แบบไว้สร้างของเล่นนะคะ แล้ว แบบ อ่า นั่นแหละ เอาไว้สร้างของเล่นนั่นแหละ คือเรนอ่านเข้าใจนะ แต่เรนแปลไม่ถูกอะ ทุกคน <laughs> เลยขออภัย เทปสีชมพูเหรอ มีเทปสีชมพูแถวนี้ด้วยเหรอ อะไร เอ๊ะ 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 เดี๋ยวนะ มีทางอย่างนี้ด้วยเหรอวะ เออ ดีนะที่เรนสังเกตก่อนอะ ถ้าไม่สังเกตนี่คือตกตายแน่เลยเนี่ย <sighs> อะไรก่อน อะไรก่อน อย่ารีบดึงเหรอ รีบดึง อย่ารีบดึงมาถึงยังไง ไม่ถือว่ามันต้องอันนี้ก่อน ใช่ไหม เอ๊ะ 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 เทป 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 เห็นเทปสำคัญกว่า เห็นเทปสำคัญกว่า แป๊บนึง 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 ว่าไง เอามา เอามา มา เออ เดี๋ยวดูสิ
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
ทำไมถึง เซร่าทำไมเธอถึงอยากทำงานที่เนี่ยล่ะ
Playing with toys when I was young was so magical.
ฉันอยาก ทำงานที่นี่เพราะ
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
ว่าช่างวิเศษ
It was such a great feeling.
โอ้ มันเป็นความรู้สึกที่ดี
And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience,
ที่ได้ทำงานที่ โรง ทำของเล่นที่นี่ เพื่อทำให้เด็กนั้นได้มี ประสบการณ์ที่ดี
it's a pretty great feeling too.
มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยแต่ฉันก็คิดว่า
<laughs> Sometimes, though, I really,
ฉันต้องการต้องการที่จะกลับไปน่ะ
really wish I could go back. To being a kid, I mean.
เหมือนกลับไปเป็นเด็กนะ <laughs> มัน
And it's weird, because
มันแปลกนะ แต่ว่า
adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult.
เอ่อ อะนะ ผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นเด็กอะ เวลาเปรียบเทียบ
Your body just gets older
กัน พวกเราก็แก่ขึ้น
and older,
แก่ขึ้น
and then you die.
แต่จากนั้นคุณก็ตาย
Poof! <laughs>
อู้
Human bodies just can't stay young forever.
<laughs> เพราะว่าร่างกายเราน่ะ อยู่ อ
There's things, though,
ยู่คงกระพันไม่ได้หรอก นะ
like some trees that can stay alive even while being way older than a person.
เหมือน ไม่เหมือนต้นไม้หรืออะไร อะไรแบบ ที่ทำให้เราแก่ได้เรื่อยๆหรอก
I mean, the oldest people to ever live are still younger than those.
นะ
So I guess everyone is always young relative to something, right?
โอ้
All right, I think we're getting a little off track.
เอาละเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงชอบที่นี่ อ่า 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 ยัดผีมาในตุ๊กตาเปล่าวะ เฮ้ บักคำหน่อย เองยัดผีมาในตุ๊กตาอย่างนั้นเหรอบักคำหน่อย โอเค แล้วก็อ้อมมาตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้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  อึ๊บ นี่ไงอ่า ไปกลับมาทำงาน กดปุ่มเหรอปึ๊บ อ่า เอ๊ะ มีดวงตาด้วยอ่ะ เฮ้ย เรา เราต้องทำตุ๊กตาใช่ไหม เอ๊ะ อ่า โอ้โห โอเค ก็อันนี้ขึ้นมาสินะ ปึ๊บอ่า ไหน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  ไหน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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  ไหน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 เต้า เฮ้ยไอ้เต้า นี่น่ารักอ่ะ ว่าไง เออมา ต้องใส่ในตู้นี้สินะโอเคเราต้องใส่นี่ใช่ไหม ทำไมทางมันมืดอ่ะ ทำไม ทำไมทางมันมืดอย่างนั้นน่ะ ทำไมทางมันมืดอย่างนั้นน่ะ ทำไมทำไมเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ไหลไหลไหล ไหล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 ยาวยาวไหลยาวยาวไหลยาวเออเฮ้ยทำไมมีแสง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  เร็วเร็วช้าอะไรอ่ะช้าอะไร บ๊ายบายนะ <laughs> บ๊ายบายนะ ลาก่อน เฮ้ย มีเลือดด้วยอ่ะ ทุกคนเห็นเลือดไหม แสดงว่าน้องฮักกี้เขามีนี่แน่เลยอ่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเหรอ เป็นผีเหมือนกันคือ โดนยัดนู่นเหมือนกัน เฮ้ยแต่ว่าตรงนั้นเป็นเหมือนตรงที่ช่วงแรกที่เราเห็นนิมิตไอ้นั่นน่ะ เออ เออ ข้างข้างหน้ามีเทปเหรอ เอ๊ะ มีเทป มีเทปแฮะ เล่นหาเทปก่อนเล่นหาเทปก่อน มีเทป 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 เอ่อชุดโตนะ อ๋อ นี่ไง เทป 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 โอเค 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 โอ้ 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 ไปไหนดูสิ โอ้
Final log.
ในที่สุด
In relation, Experiment one zero zero six, the prototype.
หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หก Prototype
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of
จริงด้วยอ่ะ แต่อันนี้ไม่น่าใช่แบบเป็นการบูชายัญ แต่เป็นการทดลองสินะ แล้วเหยื่อแรกที่ เหยื่อแรกที่โดนน่าจะเป็นตุ๊กตาป๊อปปี้แน่เลยว่ะทุกคน เล่นว่า เล่นว่านะคือ เออ <laughs> แต่ว่าเล่นว่านะ เล่นว่าตุ๊กตาป๊อปปี้เป็นตัวแรกที่โดน โดนจับทดลองอ่ะ แล้วเรนคิดว่า เออ ว่าไงดีอะสเตลล่าป่ะ ที่พูดถึงเรื่องชีวิตของมนุษย์แล้วก็ พวกเด็กอะ เรนว่านะสเตลล่าน่าจะเป็นตัวทดลองตัวแรกใส่ใน นี่ป่ะตุ๊กตาป๊อปปี้เหรอ เพราะเลยคิดว่าฮักกี้ไม่น่าใช่ตัวแรกไง เพราะเขาเกิดมาให้เป็นป๊อปปี้เป็นตัว ตัวนำแล้วอะคือเรนว่า ป๊อปปี้แม่งเป็น last boss อะ เรนว่านะ เอ๊ะ ห้องเด็กเหรอ มีเสียงกล่องเพลงด้วย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ โอ้ มีชั้นหนังสือด้วย โอ้ มีบ้านตุ๊กตา ข้างในมีอะไรไหม ไม่มีแฮะ ข้างหลังว่างเปล่า โอ้ ขนลุกเลยอะ ป๊อปปี้เหรอ ป๊อปปี้เหรอ ทำไมโดนซีลไว้อะ ทำไมหนูอยู่ในตู้อย่างนั้นอะ เหมือนแอนนาเบลเลยอะ แอนนาเบลปะเนี่ย แอนนาเบลปะเนี่ยลูก ป๊อปปี้ลูก แอนนาเบลปะเนี่ย โอเค อันนี้น่าจะเปิดได้สินะ ฮึบ ป๊อปปี้
You opened my case.
คุณ เปิดตู้ของฉันเหรอ Chapter หนึ่ง การกอดรัดที่แน่น จะมี chapter สองสินะ เลนว่าแหละ เลนว่าไอ้ factory เนี่ย มันยัด มันยัดมนุษย์อ่ะ มันยัดวิญญาณคนไปในตุ๊กตาเว้ย เออ มันยัด มันยัดวิญญาณคนเข้าไปในตุ๊กตา แล้ว แล้วเกิดเหมือนเกิดแบบ เกิดผิดพลาดขึ้นมาทำให้ factory อันที่เนี่ย มันเจ๊งอ่ะ ทุกคนตายหมดอะไรอย่างเงี้ย ตายแล้ว โอ้ย นี่นี่ฉันเจอแอนนาเบลเวอร์ชันสองแล้วค่ะ